ตัวนี้ปรับสายได้นะ อันนี้มันปรับไว้สั้นเลย ปรับสายได้พี่ธเนศสีม่วงชอบไหม S M L ใส่ได้เหมือนกันสีม่วง เอาไป130พอขอไซส์ L ได้เลย130สีม่วงนี่นะ130ใครรับพิมพ์มา หรือพิมพ์รับม่วงได้เลย ขอไซส์ L ได้เลย ตัวเนี้ย XL มันเป็น L L XL พี่ขี้เหงา L XL สีม่วง ถ้าใส่ได้เอาไป50น้องให้50เหมือนเดิม น้องให้50เหมือนเดิมนะคะ นี่นะ50เหมือนเดิมสีม่วง แล้วก็สีดำตัวนี้ สีดำนี้สวยมากอ่ะ น้องเป็นเชิ้ตของนาโตริอันนี้ผ้านิ่ม พี่ผ้านิ่มมากเลย ขอไซส์ตัวนี้ขอ S M L พี่ อุ้ยมันสวยอ่ะ สีดำขอวัดก่อนนะ สีดำนี้สวยจัง ผ้านิ่มมาก ว้าว ตัวนี้ S M L พี่ขี้เหงา ตัวนี้ขอราคาเอาไป 99 บาทนะคะ เป็นเดรสนะ เป็นเดรสใส่นอน ขอ 99 ใครรับพิมพ์ 99 ได้เลย อ๋อ พี่ซื้อไปใส่เองใช่ไหม หนูนึกว่าซื้อให้แฟน ซื้อไปใส่เองใช่ปะ ต้องเป็นลายผู้ชายหน่อยเนาะต่อไปสีแดงนี่ไซส์อะไร คุณจ่าขอไซส์ S หรอ ได้ S ก็มี ตัวนี้ค่ะ หน้าผ้าอยู่44หน้าผ้า44อ่ะลูกค้า ตัวนี้หน้าผ้า44หญิงชายใส่ได้หมดนะ หน้าผ้า44สีแดง อ๋อให้ลูกสาว ตัวนี้หน้าผ้า44ค่ะ ได้หน้าผ้า44ไซส์ L ใส่ได้ S M L ใส่ได้ เอาไปราคา40 บาท ตัวนี้40ลูกสาวต้องสีน่ารักน่ารักหน่อย ตัวนี้เป็นเรด ลูกสาวน่าจะชอบสีดำนี่เนาะ เรดยาว แม่ค้าชอบมาก ตัวที่แม่ค้าใส่ S M L มีไหม130 ราคา130สีม่วงพาสเทลค่ะ130นะ ต่อไปตัวนี้ไซส์ L เลยน้องเป็นงานแบรนด์ด้วย ใครอยู่บ้างทักทายหน่อยตัวที่แม่ค้าใส่มีไหม139ไม่มีจะเปลี่ยนแล้วนะ ไม่มีเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ ต่อไป ลายเสือค่ะขอพี่จ๋าขอ S ใช่ไหม ตัวนี้ขอสาวมีฟองน้ำด้วยอ่ะ ขอสาวไซส์ S พอน่ารักน่ารักขอสาวไซส์ S มีฟองน้ำขอ150ค่ะใครรับพิมพ์150ได้เลยคุณจ่านะคะตัวนี้มีฟองน้ำน้องเสือน่ารักสั้นๆ150 บาทเป็นสีนี้นะสีครีมนะคะ150ครีมมัสตาร์ดเลยใครรับพิมพ์มาค่ะ S มีเยอะเหมือนกัน ต่อไปลายเสือขายดีอ่ะ เสือมีไหมเสือ ลูกค้า เสือมีไหมเอ่ย เสือนะคะ free size free size ถึง XL น้องเสือขอราคา169เอาไป169พอคุณพี่เสือขายดีขายดีบอกเลยเอาไป169ใครรับพิมพ์รับเสือหรือ169ขึ้นมาได้เลยนะคะ169 บาทใครรับพิมพ์ขึ้นมาได้เลยตัวนี้ตัวที่แม่ค้าใส่อยู่ free size XL นะใครรับพิมพ์ขึ้นมาค่ะ169รับพิมพ์ขึ้นมาค่ะ ซาตินนะจ๊ะซาติน169 บาท ไปต่อ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายนะ คนที่เหงาก็อ๋อเพลง ต่อไปตัวนี้น้องเป็นสีครีมน่ารักมากน้องเป็นงานแบรนด์เชอร์เบลนะคะตัวนี้งานปักเจ้าหญิงนะสีครีมมีจีบตรงแขนนะคะมีจีบตัวนี้ free size S M L ค่ะ9พอ59 บาทใครรับพิมพ์59ได้เลย ไปต่อตัวนี้เป็นเชิ้ตลายจุด น้องเป็นเชิ้ตลายจุดขอสาว SM ขอสาว SM ใครรับตัวนี้ขอราคาที่30 บาทเอาไป30 บาทนะ SM ใส่ได้น่ารักน่ารัก คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรอ คอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วหรอลูกค้า มีใครพิมพ์อะไรขึ้นมาไหมแล้วมันไม่ขึ้น หา แป๊บนึงนะ มันจะหลุด มันจะหลุด